อ่าทีนี้มาดูแบบทีนี้มาดูแบบฝึกหัด สองจุดแปด กันนะคะ หาค่าของอ่าเลขโดดที่เรายังไม่ทราบค่านะคะ เหมือนกับในใบงานที่คุณครูอธิบายไปให้เราฟังเมื่อกี้นะลูกอ่าทีนี้ในหนังสือแบบฝึกหัดก็เหมือนกันนะคะ อ่ามันก็จะมีทั้งบวกแล้วก็ลบเนาะมีทั้งที่แบบอ่าไม่ทดแล้วก็ต้องทดที่กระจายแล้วก็ไม่กระจายนะคะ เราต้องดูดีๆด้วยเอาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งก่อนอ่าอันนี้เจ็ดบวกกับอะไรแล้วได้สาม อ่าเราก็นับไปเลยเจ็ดแล้วก็แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามให้ลงท้ายด้วยเลขสามอ่ะก็คือหกก็แสดงว่าเจ็ดบวกกับหกก็จะได้สิบสามนะคะมันไม่ใช่ได้สามเฉยๆเนาะเราก็ต้องใส่สามทดหนึ่งอ่าแล้วตรงนี้หนึ่งบวกกับอะไรแล้วก็บวกกับที่ทดอยู่แล้วให้ได้หนึ่งนะคะเอาเราก็แทนค่าเลขโดดลองเป็นเก้าดูสิเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกที่ทดอยู่หนึ่งเป็นสิบเอ็ดก็ต้องใส่หนึ่งทดหนึ่งแล้วก็เก้าบวกกับที่ทดอยู่หนึ่งเป็นสิบ สิบบวกอะไรได้ห้าก็ต้องเป็นบวกกับห้าก็คือมันไม่ใช่ได้ห้านะคะมันต้องเป็นสิบห้าบวกกับห้าแล้วได้สิบห้าก็ต้องใส่ห้าทดหนึ่งแล้วห้าบวกกับที่ทดแล้วบวกกับตัวบวกตรงนี้เป็นตัวอะไรแล้วให้ได้สี่ก็คือมันต้องเป็นสิบสี่นั่นเองตรงนี้นะคะ อ่าห้าบวกกับแปดเราลองใส่เป็นเลขแปด ห้าบวกแปดได้สิบสาม สิบสามบวกที่ทดอยู่หนึ่งเป็นสิบสี่ก็ต้องใส่สี่ทดหนึ่ง สามบวกกับหนึ่งได้สี่ สี่บวกอะไรได้แปดก็ต้องเป็นสี่อ่าเราก็จะได้เลยเห็นไหมคะ นี่นักเรียนต้องอย่าลืมนะคะถ้าบวกกันแล้วเป็นเลขสองหลักมันจะต้องไปทดด้วยเนาะนี่คือข้อที่หนึ่งนะคะเอาต่อไปข้อที่สอง อ่าอันนี้เป็นลบตัวตั้งไม่มีให้เราหาเลขโดดที่เป็นตัวตั้งข้างบนนี้นะคะหมดเลย แล้วมีแต่ตัวลบแล้วก็มีคำตอบตรงนี้อ่าเราก็ดูเลยนะคะ อ่าตัวตั้งตรงนี้เป็นตัวอะไรที่มาลบกับแปดแล้วมันต้องได้แปดแสดงว่าตรงนี้นะคะมันจะต้องมีการยืมกันหรือว่าการที่ให้ตัวหน้ากระจายกลับมานั่นเองนะคะอ่าเราลองแทนค่าตรงนี้เป็นเลข อ่าหกนะคะ ข้างบนนี้เป็นเลขเจ็ด อ่าตรงนี้เห็นไหมหกมันลบแปดไม่ได้มันต้องให้เจ็ดตรงนี้กระจายมาให้ทำไมตรงนี้คุณครูใส่เจ็ดเราก็ต้องดูด้วยตรงนี้นะลูกนะเจ็ดลบ สาม มันได้สี่ก็จริงแต่มันจะต้องกระจายมาให้ตัวนี้ไงอ่าตรงนี้มันก็จะเหลือ หกนะคะแล้วตรงนี้ได้มาอีกหนึ่ง สิบก็กลายเป็นสิบหก สิบหกลบแปดก็จะกลายเป็นแปด หกลบสามก็ได้สามอ่าตรงนี้อะไรเอ่ยลบกับศูนย์แล้วได้สองก็ต้องเป็นตัวเดิมตัวมันเองสองลบศูนย์ได้สองตรงนี้ ตัวตั้งอะไรลบกับหกแล้วได้เจ็ดนะคะ อ่าหกแล้วก็เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นับไปจนถึงสิบสามมันได้เจ็ดครั้งก็แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นสาม แล้วมันต้องมายืมตรงนี้อ่าตรงนี้ทำไมคุณครูกำหนดให้เป็นเลขแปดเพราะว่ามันต้องกระจายไม้ตัวนี้หนึ่งแล้วมันเหลือเจ็ดใช่ไหมคะ อ่าแล้วเจ็ดลบหนึ่งมันก็ได้หกถูกต้องตรงนี้กระจายมาเป็นสิบสาม สิบสามลบหกได้เจ็ด เจ็ดลบหนึ่งได้หกนะคะนี่คือ แบบฝึกหัดที่ สองจุดแปด หาเลขโดดที่เรายังไม่ทราบค่ะอ่าประเดี๋ยวนักเรียนทำนะคะ ในหน้าสามสิบสี่นะคะแล้วก็หน้าสามสิบห้านี้เขาให้พยัญชนะนี้มาแล้วให้เรานะคะมาแทนค่าเป็นตัวเลขอ่านี่คุณครูก็ลองกำหนดตัวเลขนะคะลอลิงให้เป็นเลขหกออ่างให้เป็นเลขห้าสอเสือให้เป็นเลขหนึ่งมอม้าให้เป็นเลขศูนย์รอเรือให้เป็นเลขหกนะคะแล้วเราต้องมาแทนค่านะคะจากที่เป็นตัวพยัญชนะนะคะตรงนี้เราก็มาแทนค่า ตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะเรามาแทนค่าให้มันแล้วก็มาใส่เลขโดดที่เรายังไม่ทราบค่าตรงนี้นะคะ แล้วเราก็หาคำตอบนะลูกอ่านี่เราลองแทนค่าลงไปนะคะแล้วถึงจะมาเป็นตรงนี้ได้เนาะแบบฝึกหัดนะคะ สองจุดแปด สอง หน้านักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะตามที่เราลองแทนค่าตรงนี้นะตามที่คุณครูอธิบายให้เราฟังนะคะลูก